Con questo tiro via la terra che se no mi occupa solo spazio.
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาปลูกต้นองุ่นกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำค้างองุ่นก่อนนะคะ การทำค้างองุ่นนะคะ เราจะเลือกใช้เสาไม้ เสาปูน หรือเสาเหล็กก็ได้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรขึ้นไป เพราะว่าเราจะต้องเอาเสาลงดินไปอีกหลายเซนนะคะ ถ้าเราใช้เสาไม้ให้เราทายากันปลวกกันแมลงก่อนนะคะ ระยะห่างแต่ละเสาอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะทุกคน
Eh, no. Sta alzando cinque centimetri per due metri.
อืม
Un quarto del palo. Quanto avrò? E il legno si spezza, no?
Ok.
Invece così no. Metti che sia qui.
Tengo io.
No, ma basta, basta. Sì, basta, basta.
ทรายถามนางว่าให้ช่วยถือเสาไหม นางบอกไม่ต้องไม่ต้องฉันทำเอง
Solo per mandarlo qualche centimetro in più sottoterra, non per... Eh, poi il vento non può tirarlo, no, non può tirare. No, allora grazie.
Con questo tiro via la terra che se no mi occupa solo spazio. Ecco, io devo andare giù.
Mettiamolo de- de- mettiamo dentro la mamma?
Eh, prima o poi.
มันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนกับการทำค้างองุ่น เอ็นดูสาเจ็บมือ ลงเสาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการดึงลวดกันค่ะ ลวดที่ใช้ก็จะเป็นลวดที่สามารถรับน้ำหนักต้นองุ่นได้ดีนะคะ มาค่ะ ได้เวลาลงดินสักที
Prova, vediamo. Eh.
Bravissimo.
E facciamo prima a fare così.
นี่นะคะทุกคน เอ่อ ต้นองุ่นที่เราซื้อไปมีทั้งนี่แบบต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่คือมัน มันเริ่มมีกิ่งแล้วนะคะ กิ่ง ที่กิ่งยาวๆแบบนี้เราก็จะเอาไป ไปพาดแล้วก็มัดกับลวดนะคะ ที่เรา ที่เราลงเสาไว้ ก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ แบบต้นเล็กก็มีนะคะที่ซื้อมา เนี่ยทุกคน นี่ แบบต้นเล็กก็มีค่ะที่ซื้อมาแล้วก็ลงลงดินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะลงจะลงต้นนี้ต้นใหญ่ เนี่ยค่ะ เราจะเอากิ่งเขาพาดไว้บนบนลวด บนลวดที่เราที่เรามัดไว้ ที่เราทำไว้ แล้วเขาก็จะเลื้อยเลื้อยตามลวดนะคะ วันนี้นะคะมีคุณตานะคะเป็นเพื่อนบ้านแกใจดีมากๆเลย คือมาช่วยทรายปลูกต้นองุ่นนะคะ เพราะว่าทรายปลูกเองคนเดียวไม่ได้
Abbassati di qua che
คุณตาก็ ปลูกองุ่นเองเหมือนกันนะ
tieni sempre io.
คะ
Devo girare un po'.
ทุกปีเนี่ยแกจะแบ่งมาให้เรากินประจำเลย
Questo non serve a niente. Questa la serve.
Questa qua non così?
No, questa va bene.
Ok.
E questa deve andare sopra qua. Molla, molla. Vai sopra. Gira, gira di là, gira di là.
Così?
Sì, ma vieni avanti, vieni dietro da me. No, così, no?
Ok.
Allora qua hai cosa da legare?
Sì.
เราก็ตัดกิ่งนะคะ ต้นหนึ่งให้เหลือแค่ สองถึงสาม กิ่งเท่านั้น แล้วก็ใช้ลวดนะคะ มัดเอาไว้
Oh, intanto lasciamo così. Boh. Questa no. Questa neanche.
Questa non puoi andare la prima? La prima
No, ma questa,
non da tagliare.
questa è vecchia, vecchia.
คุณตากำลังดูนะคะว่าจะตัดกิ่งไหนจะเก็บกิ่งไหน เพราะว่ามันรก
Io punterei su questi
เหลือเกินค่ะทุกคน
da sopra e poi così. Allora. Dio buon, quanti menadis, madonna! Questo è troppo debole, no? Allora, prova, proviamo a vedere di mettere su questi.
Basterebbe che riesca a...
นี่นะคะทุกคนเราก็ทำการปลูกต้นองุ่นเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นต้นใหญ่ที่ซื้อมานะคะ เราก็ทำการตัดกิ่ง ตัดกิ่งแล้วแบ่งกิ่งเขาให้เหลือแค่สองสามกิ่งเท่านั้นนะคะ เพื่อจะให้เพื่อจะให้เขาเลื้อย แล้วเราก็ให้เขาไต่ตามเส้นลวดนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ร้านนะคะมันจะมีหลายแบบ และก็หลายสายพันธุ์มากๆให้เลือก ที่เราซื้อมามีตั้งขนาดต้นใหญ่และก็ต้นเล็กนะคะ แต่ว่าต้นใหญ่เขาเนี่ย ถ้าเกิดซื้อมาจากร้านน่ะ กิ่งเขาจะเยอะมาก เราต้องซื้อแล้วก็มาตัดตกแต่งกิ่งเอง แล้วก็ให้เหลือแค่นี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม ให้เหลือแค่สองถึงสามกิ่งเท่านั้น นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะต้นนี้ยังไม่มีกิ่งให้ไต่นะคะ เขากำลัง เนี่ยค่ะ พอเขาโตมันเขาก็จะเลื้อย เลื้อย เลื้อย เลื้อยยาว แต่ว่ามันเริ่มมีลูกบ้างแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนดู นี่คือลูกเขานะคะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่คือลูกเขานะคะ เขาเริ่มมีลูกแล้วนะคะ แต่ว่าปีแรกนะคะ ปีสองปีแรกเนี่ย เขาจะโตไม่เต็มที่ ลูกเขาจะโตไม่เต็มที่ คือยังใหญ่ไม่พอประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งลงดิน ส่วนนี้เป็นต้นเล็กนะคะ ที่เราซื้อมา ต้นเล็ก ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีขายแบบนี้นะคะ เป็นกิ่ง เป็นกิ่ง ถ้าเกิดถ้าเราจะซื้อให้ซื้อเป็นกิ่งที่อยู่ในกระถาง เพราะบางร้านเนี่ยจะมีขายเฉพาะกิ่งแต่ยังไม่มีราก ถ้าในถ้าในกระถางแสดงว่ามันมีรากแล้ว เขาก็จะเริ่มโตนะคะ ทุกคน เริ่มโตเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเราก็จะให้เขาไต่ไต่ไปเรื่อยๆ ต้นนี้ก็น่าจะประมาณสักปีสองปีค่ะ ถึงจะโต ซื้อประมาณซื้อต้นเล็กมานะคะ แบบนี้มาสี่ต้น นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เพราะว่าไซมีทั้งมีหลายพันซื้อมาหลายพัน พันนี้เป็นพันแบบนี้นะคะ ขาว แล้วก็มีพันดำด้วย มีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ ที่อิตาลีองุ่น ส่วนนี้เป็นพันธุ์ดำ พันธุ์นี้นะคะ ทุกคน พันธุ์นี้จะหอมมาก หอมเหมือนหมากฝรั่งอ่ะ ทุกคนนึกไหม หมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่อ่ะ เนี่ยค่ะ หอมมากๆเลย พันธุ์นี้ซื้อมาทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ
เราก็ปลูกองุ่นกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตาม ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าองุ่นโตไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง มาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม